เป็นอีกหนึ่งคนดังที่ประกาศลงเล่นการเมืองอย่างเป็นทางการแล้วล่ะค่ะสำหรับหนุ่มนายแบบสุดฮอตนะคะหนุ่มพีเคพัสกรภายใต้พรรคกล้านะคะซึ่งมีคุณกรณ์จาติกวณิชเป็นหัวหน้าพรรคโดยมุ่งเน้นนโยบายนะคะฟื้นเศรษฐกิจแก้วิกฤตปากท้อง ซึ่งบทบาททางการเมืองของพีเคนะคะคือต้องการสร้างจิตสำนึกทางสังคมกับความคิดที่ทันสมัยนะคะและหาวิธีแก้ปัญหาใหม่ๆที่เหมาะกับโลกที่พัฒนาอยู่เสมอโดยหนุ่มพีเคนะคะได้เปิดเผยถึงการเข้าร่วมงานกับทางพรรคกล้าในครั้งนี้นั้นเพราะว่าเชื่อมั่นในตัวของผู้นำพรรคเนื่องจากคุณกรณ์นะคะเป็นคนที่เข้าใจเศรษฐกิจในประเทศไทยและเชื่อว่าภายใต้คำชี้นำของคุณกรณ์นะคะจากความรู้แล้วก็ประสบการณ์พรรคกล้าจะสามารถทำให้วิถีชีวิตของคนในประเทศไทยดีขึ้นได้นั่นเองค่ะ
วันนี้เราประชุมใหญ่ประจำปีนะครับ ซึ่งก็ครบอายุ2 ขวบของพรรคกล้าพอดี เราเป็นพรรคใหม่ที่ตั้งขึ้นมาด้วยความตั้งใจว่า เราจะยึดหลักการลงมือทำนะครับโดยที่เรามีเป้าหมายตอนนี้โดยเฉพาะในช่วงที่ประชาชนเดือดร้อนจากโควิดเดือดร้อนเรื่องปัญหาเศรษฐกิจเรามีเป้าหมายว่าเราต้องกำหนดแนวทางให้ชัดเจนว่าเราจะสร้างรายได้ให้กับประชาชนสร้างรายได้ให้กับประเทศในอนาคตต่อไปยังไงครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นวันที่เรามาสื่อสารกับสมาชิกเราสื่อสารกับประชาชนผ่านสื่อมวลชนนะครับให้เห็นถึงเจตนาตั้งใจของพรรคครับ ความจริงใช่เลยครับอันนี้สำคัญมากนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับพีเคอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับคือพรรคเราแต่แรกเนี่ยเราจะสังเกตนะครับว่ามีพรรคการเมืองที่จะบอกว่าเป็นพรรคคนรุ่นใหม่หรือพรรคคนรุ่นเก่าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรามองแต่แรกว่าการแก้ปัญหาให้กับประเทศชาติสร้างโอกาสให้คนไทยเนี่ยมันต้องทำงานร่วมกันโดยทุกวัยทุกรุ่น วันก่อนเรานั่ง ประชุมกันเฮ้ยคุยไปคุยมาเราเห็นว่ามันมีคนอายุแบบ70 60 50 40 30 20 10 กว่านั่งคุยเรื่องเดียวกันพร้อมกันเนี่ยนั่นคือผมคิดว่า แนวทางที่เราอยากจะเห็นแต่นี้ PK เข้ามาเนี่ย นอกจากเป็นคนรุ่นใหม่แล้วที่สำคัญมากกว่านั้นเนี่ยก็คือเขาเป็นคนที่ในวัยเพียงแค่25เนี่ยสะสมประสบการณ์การทำงานหลากหลายในด้านที่ พรรคกล้ามองว่าเป็นอนาคตที่สำคัญของประเทศนะครับเหมารวมที่เราเรียกกันว่า Creative Economy หรือว่า Soft Power หรือเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ย อาหารแฟชั่น การแสดงหลายๆเรื่องที่ พีเคได้มีโอกาสได้ทำมาเนี่ย สามารถที่จะมา ช่วยขับเคลื่อนเรื่องเหล่านี้ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่พรรคกล้าประกาศไว้ตั้งแต่เราตั้งพรรคนะครับว่าเรามองว่าตรงนี้เนี่ยเป็นโอกาสสำคัญ ของประชาชน โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ในอนาคตที่มีอาชีพการงานดีๆแล้วก็เป็นเครื่องยนต์สำคัญในการที่จะขับเคลื่อนประเทศในอนาคตต่อไปได้เพราะนั้น งานรอคุณอยู่เยอะนะครับ
ครับผมฝากตัวด้วยครับฝากตัวด้วยครับแน่นอนครับอันนี้เป็น
ขอบคุณครับ ครับ
chapter ต่อไปของ PK เนอะ chapter ที่แล้วเป็นดาราเป็นคนในวงการบันเทิง chapter ในวันนี้ 2022 PK 2.0 เป็น PK ในฐานะการเมืองครับ ผมอยากจะ ฝากชีวิต ฝากความฝากวิญญาณและฝากไฟที่เหลือที่มีในชีวิตอยู่ เพื่อจะรับฟังคนรุ่นใหม่นะครับ รับฟังปัญหาจากทุกๆที่ทุกๆด้าน แล้วมานำเสนอและทำงานพร้อมผู้ใหญ่ที่เขามีทักษะเขามีความรู้เขามีประสบการณ์ในการสร้างกฎหมายในการอะไรก็ตามไป ผมอยากเป็นในทางของการรับรู้รับฟังจากคนรุ่นใหม่หรืออะไรก็ตามไป คนที่ประสบ คนที่ยากคนที่มีปัญหาแล้วมานำเสนอให้ผู้ใหญ่เขาดูและไม่พิจารณากันดู และสร้างกฎหมายหรือสร้างอะไรกันนโยบายอะไรก็ตามไปที่เอื้อให้กับผู้คนที่แฟร์จริงๆในหลายๆรูปแบบไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่อยู่ในวงการการเมืองมานานแล้ว หรือว่าเด็กรุ่นใหม่ที่เริ่มที่จะมาให้ความสนใจกับเรื่องการเมืองมากขึ้นครับ โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์ อันนี้ก็เป็นเรื่องของเด็กรุ่นใหม่ที่พยายามที่จะสร้างอะไรที่เป็นของเขาเอง เราต้องมีแพลตฟอร์มให้เขาสามารถ รู้สึกว่าเขามีตัวตนได้ ซึ่งผมเข้ามาในจุดนี้อยากจะมาช่วยรับฟังเด็กรุ่นใหม่แล้วก็คนหลาย ๆ คนหลาย ๆ ผู้คนครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ culture หรืออะไรก็ตามไปครับ
ผมมองว่าคำที่ PK ใช้คือคำว่ารับฟังนี่สำคัญมากนะครับ คือเราต้องการที่จะเป็นพื้นที่หรือเราเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มเนี่ยให้กับ คนรุ่นใหม่ ที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยการเมืองไม่รู้จะเข้ายังไงจะแสดงออกให้ คนในวงการการเมืองผู้หลักผู้ใหญ่เขารับฟังประเด็นความต้องการความเดือดร้อนยังไงเนี่ยผมหวังว่าและเชื่อว่า PK ก็จะ เป็นตัวเปิดพื้นที่นี้ให้กับคนรุ่นใหม่สามารถที่จะเข้ามามีส่วนร่วมนะครับในการแสดงออก หรือแม้แต่ในการทำงานทางการเมืองกับพรรคกล้าได้
ก็หวังว่าจะ blend ความคิดใหม่ๆกับวิธีการเข้าใจเก่าๆมารวม blend กันให้มันสร้างอะไรที่มันเป็นผลบวกได้ ไม่ใช่ว่าแพ้ชนะไม่มันคือการร่วมมือระหว่างคนหลาย ๆ กลุ่ม ที่จะมาช่วยทำให้ประเทศ เราดีขึ้นเศรษฐกิจเราดีขึ้น เราก็ไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้มีอะไรชัดเจน หมายถึงว่าเราไม่ได้ อะไรจัดเกินไป แต่เราแค่อยากเป็นจุดกลางที่สามารถรวมแนวคิดความคิดความรู้สึกของหลาย ๆ คนปรัชญาของหลาย ๆ คนมารวมกันเพื่อที่จะสร้างนโยบายที่แฟร์และเอื้อให้กับทุก ๆ ฝ่ายครับ ประมาณนั้นปะครับคุณกรณ์
ใช่ครับถูกต้องครับคือหลักถ้าพูดภาษาการเมืองนะครับก็คือหลักเสรีนิยมประชาธิปไตยความหมายของเสรีนิยมนี่ก็คือ พร้อมรับความหลากหลายนะครับ ไม่ได้ไปตัดสินใครนะฮะแล้วก็ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกวิถีชีวิต แล้วก็วิธีคิดของตนเอง ขออย่างเดียวตามหลักเสรีนิยมประชาธิปไตยนี่ก็คือคุณเคารพ สิทธิ์ของผู้อื่นนะครับ ไม่ไป เบียดเบียนสิทธิ์ของผู้อื่น หรือ ไม่ไปทำอะไรที่มันผิดกฎหมาย นอกเหนือจากนั้นเนี่ยผมถือว่าทุกคนมีสิทธิ์นะครับ ที่จะคิดที่จะทำที่จะพูดในเรื่องที่ตนเลือกในแนวทางที่ตนคิดว่าเหมาะสมนะครับ นั่นคือแนวทางของเรา เราจึงเป็นพื้นที่ที่เปิดสำหรับทุกคนจริง ๆนะครับ อาจจะ อย่างที่พีเคว่า ไม่ได้ ออกมารุนแรงทางใดทางหนึ่ง แต่เราคิดว่านั่นไม่ใช่วิธี ที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้อย่างยั่งยืนจริงนะครับ ก็คือรับฟังคนทุกคนแล้วก็หาแนวทางร่วม นั่นคือแนวทางการเมืองที่เป็นแนวทางที่เราเรียกว่าประชาธิปไตยอย่างแท้จริงครับ
ซอฟต์พาวเวอร์นั่นก็คือเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับ นั่นก็คือการ สร้างรายได้หรือการให้เศรษฐกิจมันหมุนเวียน โดยการใช้สิ่งที่อยู่ใน internal ในการใช้ creative ของคนบ้านเราเอง เราไม่ต้องพึ่งพาคนtalent เมืองนอก แต่เราใช้ความรักความสนใจและ passion ของคนเราเอง มาสร้างดำเนินอีเวนต์หรืออะไรก็ตามไปที่สามารถหมุนเวียนเศรษฐกิจได้ครับผม ในเชิงของนั้นก็ในเชิงของเป็นคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ก็อยากจะรับฟังแล้วก็อยากจะรู้ว่าผู้คนต้องการอะไรจริงๆครับผม แล้วก็ทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นให้ได้ครับ
นะฮะ